สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับสู่รายการ Seed Channel นะครับ ในวันอังคารที่ สิบห้า มิถุนายนนะครับ ในเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาตรงนะครับ พบกับผมปณิธานธรรมจำรัดนะครับ ผู้ดำเนินรายการหน้าเดิมนะครับ กับสาระความรู้ด้านการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกครับ วันนี้ก็เช่นกันนะครับ เรานำสาระดีๆนะครับ ด้านการแพทย์แผนไทยนะครับ มาให้กับท่านผู้ฟังทุกท่านที่ชมรายการอยู่ณขณะนี้นะครับ วันนี้จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องสมุนไพรไล่ยุงนะครับ เนื่องจากขณะนี้นะครับ ประเทศไทยนะครับ เราเข้าสู่ในช่วงฤดูฝนอย่างเป็นทางการแล้วนะครับ ศาสตร์การแพทย์แผนไทยในช่วงการดูแลสุขภาพที่ผ่านมาเราก็พูดไปแล้วนะครับ เกี่ยวกับเรื่องการดูแลสุขภาพในช่วงฤดูฝนนะครับ และปัญหาหลักๆสำคัญณขณะนี้นะครับ ที่เป็นปัญหาหลักคือเรื่องยุงนะครับ และเดี๋ยววันนี้นะครับเรามีวิทยากรนะครับ ผู้ทรงคุณวุฒินะครับ ที่จะมาให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องสมุนไพรไล่ยุงนะครับ ท่านแรกนะครับ อาจารย์แพทย์แผนไทยประยุกต์อัคคฤทธิ์ภูถนอมนะครับ แพทย์แผนไทยปฏิบัติการครับ สวัสดีครับ อีกท่านนะครับแพทย์แผนไทยประยุกต์นะครับกนกวรรณหัวไผ่นะครับแพทย์แผนไทยปฏิบัติการนะครับสวัสดีครับเราทั้งสองท่านนะครับมาจากกองวิชาการและแผนงานนะครับวันนี้ก็คุ้นหน้าคุ้นตากันดีนะครับก่อนหน้านั้นก็เคยมาให้ความรู้ด้านศาสตร์การแพทย์แผนไทยดีๆกับท่านผู้ชมในรายการ Seed Channel นะครับวันนี้ก็เช่นกันนะครับเรื่องสมุนไพรไล่ยุงครับมามาที่คุณหมอเบลเลยนะครับโรคที่มากับยุงนะครับในช่วงฤดูฝนเนี่ยส่วนใหญ่จะได้แก่โรคอะไรบ้างครับตรงนี้
ครับ ช่วงนี้โรคที่น่าเป็นห่วงก็คือโรคไข้เลือดออกนะครับ
ครับ
หรือ Dengue Hemorrhagic Fever นะฮะ
อืม ครับ
โรคนี้ก็จะมียุงลายนะครับ เป็นพาหะนำโรค
อืม ครับ
นะครับ ซึ่งจะเกิดจากเชื้อไวรัส เดงกีไวรัสจำนวน
อืม ครับ
สี่ ชนิดเลยนะฮะ
อืม
ไม่ใช่ว่าคนที่เป็นแล้วตัวเองจะมีภูมิไม่ใช่นะครับ ต้องเป็นให้ครบ
ครับ
สี่ ชนิดถึงจะมีภูมินะฮะ
อืม วัคซีนอะไรก็ไม่มีฉีดป้องกันไวรัส
แต่ตอนนี้น่าจะมีนะครับ น่าจะเป็นของเอกชนมีมีวัคซีนอยู่นะครับ
อ๋อครับ ครับ
ซึ่งในช่วงที่ยุงเนี่ยครับไปกัดคนที่มีช่วงเป็นไข้สูงๆนะครับ
อืม
ก็ไปกัดคนอื่นอีก ก็ต่อไปเรื่อยๆ ต่อไปเรื่อยๆ ก็เป็นมักระบาดในช่วงฤดูฝน
อืม
เพราะว่า
ครับ
ฝนตกมีน้ำขังเลยครับ ยุงก็แพร่พันธุ์ได้ง่ายอย่างเงี้ยฮะ
อืม ครับ
นี่แหละครับ และจากการเฝ้าระวังของกรมควบคุมโรคตั้งแต่วันที่หนึ่งมกรานะครับ
อืม
จนถึงช่วงวันที่แปดมีนา
ครับ
คศนี้นะครับ ก็พบว่ามีคนที่เป็นไข้เลือดออกทั่วประเทศแล้วเนี่ย หนึ่งพันหกร้อย กว่าคนเลยนะครับ
อืม
แล้วก็มีผู้เสียชีวิตหนึ่งรายนะครับ
ถือว่าเยอะพอสมควรเนาะทั่วประเทศหนึ่งพันกว่า
เยอะเยอะเยอะครับ
หนึ่งพัน กว่าคนเนี่ยก็ถือว่าเป็นถือว่าเป็นมาตรการที่กระทรวงสาธารณสุขนะครับโดยกรมควบคุมโรคเนี่ยเขาต้องเฝ้าระวังเลย
ใช่ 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 เพราะว่าของประเทศไทยเราเนาะก็เป็นเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ถูกไหมครับเป็นประเทศร้อนชื้น
นะครับ ครับ อืม
จนเขาเอาแบบภูมิประเทศในเอเชียเนี่ยมาทำสัญญาร่วมกันเลยว่าเอาวันที่ สิบห้า มิถุนายนเนี่ยเป็นวันไข้เลือดออกของเอเชีย
อืม โอ้โห
อาเซียนนะครับ
นะครับตรงกับวันนี้พอดีเลย
ก็คือวันนี้พอดีเลยนะฮะ
โอ้โหต้องบอกว่าเราก็เข้ากับสถานการณ์ตรงนี้
ครับ
เท่าที่สังเกตนะครับไข้เออยุงยุงลายตรงเนี้ย
ครับ
มันกัดไม่ค่อยเจ็บเนาะสังเกตดู
<laughs>
นะครับแล้วมันกัดไม่ค่อยเจ็บไม่รู้สึกเลยบางทีเนี่ยผมสังเกตดูเนี่ยโดนยุงลายกัดเนี่ยโอ้โหกินเลือดจนเป่งยังไม่รู้สึกที่เห็นเนี่ยเผลอมาดูโอ้โหตรงนี้ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ต้องเฝ้าระวังกันมากเลย
ครับ ครับ อืม บวมเป่ง ใช่ครับ เพราะว่าช่วงนี้ก็ต้องดูแลตัวเองดีๆเนาะ แบบ
อืม
ระวังอย่าให้ยุงกัด เพราะว่าถ้าหากเราป้องกันอันเนี้ยไม่ดีอย่างเงี้ยครับ
ครับ
มันก็อาจจะเป็นไข้เลือดออกแพร่พันธุ์ไปให้คนอื่นต่อๆไปได้
ต้องบอกโดยเฉพาะเด็กและผู้สูงอายุนะครับยิ่งต้องเฝ้าระวังตรงนี้ใหญ่เลย
ใช่ ถูกครับ
นะครับตรงนี้นะครับอ่ะเรากลับมาที่เรื่องสมุนไพรที่เราเป็นทางออกกันวันนี้เนาะเกี่ยวกับเรื่องสมุนไพรไล่ยุงครับคุณหมอปอ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับเรามีอะไรบ้างครับที่อยากจะแนะนำให้กับท่านผู้ชมที่ชมอยู่ณขณะนี้ครับ
ค่ะสำหรับสมุนไพรไล่ยุงวันนี้ค่ะเราก็มาขอนำเสนอทั้งหมดหก
ครับ
หกตัวด้วยกันนะคะ
โอ้โหเยอะนะครับหกตัวเลยนะครับ
ใช่ ใช่ค่ะแต่แต่ว่าถึงจะเยอะนะคะแต่เป็นสมุนไพรที่หาง่ายได้ในท้องถิ่นเราทั่วไปเลยค่ะ
อยู่ตามพื้นท้องไร่ท้องนาพื้นดินอะไรพวกนี้หาได้เลย
เนี่ยเอาเป็นเอาเป็นว่าพูดถึงตัวหนึ่งขึ้นมาเนี่ยรู้จักกันทุกคนแน่ๆ
ใช่ค่ะ
โอ้โหเนี่ยผมอยากรู้เลยครับอ่ะนะครับตัวแรกตัวอะไรครับ
ตัวแรกนะคะที่จะแนะนำก็คือตะไคร้หอมค่ะ
ตะไคร้หอม
ใช่
อืม
ตะไคร้หอมไม่ไม่ใช่ตะไคร้ที่ว่าเย็นนี้ผมจะทำต้มยำกินละนะครับเพราะที่ผ่านมาหมอบอกว่าช่วงช่วงฤดูฝนเนี่ยต้องกินต้มยำนะครับเย็นนี้ผมจะทำต้มยำใช่ตะไคร้ที่ผมเอามาทำต้มยำไหม
ใช่
ไม่ใช่ค่ะ เป็นคนละชนิดกันค่ะ
คนละชนิดกันเหรอครับตรงนี้
ใช่ค่ะตะไคร้ที่เราใช้ต้มยำค่ะ เราจะเรียกว่าตะไคร้แกงนะคะ ก็คือ
อ๋อครับ
ลักษณะของเขาจะอวบๆใบเขาเรียกอะไรนะ
ครับ
โคนใช่ไหมคะโคนจะ
ใช่ฟองออกขาวๆนวล
ป่องขาวๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ท่านผู้ชมครับอย่าเอาตะไคร้แกงไปใช้เป็นตะไคร้ไล่ยุงนะครับไม่ใช่นะครับอันนี้ตะไคร้หอมซึ่งอันนี้เป็นตะไคร้ชนิดพิเศษเลย
ๆครับ ครับ อันนี้จะเป็นแบบลักษณะแบบหัวรีบๆ
โอ้โหรีบ
อืม
เป็นก้านสีออกแดงๆหน่อย
อันนี้จุดสังเกตเขานะครับตรงนี้หัวแรกๆก้านออกแดงๆหน่อย
นะครับใช่ครับ ใช่ครับ
โอ้นะครับและ ใช้ทำไงครับตรงนี้
อ่าสำหรับตะไคร้หอมนะคะ ง่ายมากเลยค่ะ เรานำตะไคร้หอมเนี่ยมาทุบๆๆแล้วก็ไปวางบริเวณที่เป็นจุดอับ เพราะว่าจุดอับเนี่ยยุงเขาจะชอบไปอาศัยอยู่ตรงนั้นใต้โต๊ะใต้ตู้ใต้เตียงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ อืมไปได้หมดเลย
ใช่
ถามนิดนึงทำไมต้องทุบด้วย
ทุบเพื่อให้กลิ่นแล้วน้ำมันหอมระเหยของเขาออกมาค่ะพี่
อ๋อถึงเรียกตะไคร้หอม
ใช่
คือต้องทุบให้ได้กลิ่น
ใช่ค่ะ
กลิ่นนี้แหละสำคัญยิ่งนักที่จะทำให้ยุงไล่ยุงไป
ใช่ค่ะ
นะครับอ๋อถ้าว่าเราวางไว้ทั่วบ้านได้เลยนะครับ
ได้เลยค่ะ
ครับกลิ่นนี้ยุงจะไม่ชอบครับ
เออ ยุงจะไม่ชอบเลย
อืมชอบ
ใช่
ตรงนี้เออที่ผมเห็นนะครับบางหลายที่หลายหน่วยงานเนาะเออเขาจะเอาเนี่ยผลิตภัณฑ์ตอนนี้เห็นละเป็นทั้งสเปรย์ตะไคร้หอมอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ค่ะ
สเปรย์ฉีดไล่ยุงอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็ช่วยได้เช่นกัน
ช่วยได้
ช่วยได้ค่ะ
นะครับตัวที่ที่กรมการแพทย์แผนไทยเราก็เห็นคุณหมอเบลคอยฉีดตะไคร้หอมอยู่ <laughs> ช่วงนี้อาจจะมียุงเยอะ
เป็นหน่วยกำจัดยุงลายครับ
อันนี้ก็ก็ได้ผลนะครับต้องบอกว่าได้ผลเลยนะครับยุงที่อาจจะผมเห็นนะยุงที่มาเยอะๆเนี่ยบางทีไม่ค่อยมีเลยนะครับแต่แต่ก็ต้องฉีดเป็นระยะเวลาตรงนี้ด้วยเช่นกันนะครับเพราะว่าเขาไม่ได้อยู่ทั้งวันใช่ไหม
ครับ ใช่ครับ
ตรงนี้นะครับอ่าและอีกตัวหนึ่งครับ
สำหรับอีกตัวหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นพวกของยูคาลิปตัสค่ะ ใบของยูคาลิปตัสเคยได้ยินไหมคะยูคาลิปตัส
ยูคาลิปตัสผมเห็นแต่ที่เอาไปทำเป็นกระดาษอะ
ใช่
ใช่ค่ะ ต้นเดียวกันค่ะ
ใช่ไหมครับ
ต้นเดียวกันใช่
อ๋อต้นเดียวกันเลย คือเขามีความวิเศษยังไงนอกจากทำกระดาษแล้วยังไล่ยุงได้อีกเหรอครับตรงนี้
เขาจะมีน้ำมันหอมระเหยค่ะ อยู่ในตัวเขานะคะ
อืม
เวลาที่เรา โดนยุงกัดอะไรเงี้ย
ครับ
เอ้ยไม่ใช่ ก่อนที่เราจะโดนยุงกัดเนี่ยเราจะต้องไล่ไล่ยุง
ไม่ใช่ว่าโดนกัดแล้วเขาถึง
<laughs> ใช่ใช่ค่ะ
<laughs> อ๋อก่อนที่โดนยุงกัดนะครับ
เราต้องไล่ยุงออกไปก่อนค่ะ
อ๋อครับ
วิธีง่ายๆค่ะนำใบมาขยี้ขยี้นะคะ หรือว่าถ้าเรามีน้ำมันยูคาลิปตัสอยู่แล้วค่ะ เราจะมาชุบชุบสำลีแล้วไปวางตามจุดต่างๆ ก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ
อ๋อได้เช่นกันนะครับ
ใช่ค่ะ
ยูคาลิปตัสเนี่ยเท่าที่ผมเคยสังเกตเนาะยูคาลิปตัสเนี่ยในผลิตภัณฑ์ที่เป็น
ครับ
เวชภัณฑ์ของสมุนไพรเนี่ยอย่างเช่นยายาหอมหรือยาดมอะไรอย่างเงี้ยเรามีในส่วนผสมตรงนี้ยูคาลิปตัสเช่นกันไหมตรงนี้
มีมีมี
มีค่ะ
มีเหมือนกัน
ครับ
มีพวกยาหม่องยาทาถูภายนอกได้ด้วยค่ะ
ใช่ไหมครับตรงนี้
เคล็ดขัดยอกอะไรก็ใช้ได้ดีนะครับยูคาลิปตัส
อ๋อสรรพคุณก็เคล็ดขัดยอกก็ใช้ได้ตรง่นี้นะครับและฤทธิ์เขาก็ช่วยไล่ยุงได้เช่นกันนะครับถ้าหาเป็นต้นยูคาลิปตัสไม่ได้เอามาทำอย่างหมอปอบอกขยี้ขยี้อันนั้นไม่ได้ก็ไปซื้อมา
ใช ใช่ครับ
ค่ะ
ที่เป็นว่ามีกลิ่นยูคาลิปตัสเอามาชุบอ่าสำลีนะครับให้มีกลิ่นแล้วก็วางไว้
ครับ
จุดต่างๆ
ตามต่างๆของบ้านที่ว่า
ใช่ค่ะ
ครับ
ยุงจะเยอะตรงนี้ สองตัวละตัวที่สาม
ตัวที่สามนี่ง่ายมากติดครัวแน่นอนค่ะก็คือ
ครับ
มะกรูดค่ะเราจะใช้ในส่วนของผิวมะกรูดนะคะ
อืม
นำมาหั่นบางๆนะคะให้เกิดกลิ่นเหมือนกันค่ะแล้วก็นำไปวางจุดต่างๆที่เป็นมุมอับหรือว่าจุดที่เราอ่ะจะนั่งตรงนี้วางรอบๆเราเพื่อไล่ยุงไปอย่างเงี้ยค่ะก็ได้
อืม อืม มะกรูดนี่เหรอครับ
ใช่ค่ะมะกรูด
มะกรูดนะครับ
โอ้ไม่น่าเชื่อนะมะมะกรูดไล่ยุงได้ด้วย
เนี่ยค่ะ ใช่มะกรูดเลย
คือนอกจากนอกจากจะวางแบบแก้กลิ่นอับในห้องน้ำก็เห็นไหมฮะ
อืม เคยครับ
ใช่
เราเนี่ยเราไปวางไว้ในมุมอับต่างๆในห้องเนี่ยก็สามารถไล่ยุงได้อีกทั้งมันจะได้กลิ่นที่เราสดชื่นทางเดินหายใจเราก็จะโล่งหายใจได้สะดวกสบาย
อืม ที่ผมเนี่ยที่ใช้บ่อยๆและดีมากเลยคือเอาไปสระผม ใช่ไหมครับมะกรูดตรงเนี้ย
<laughs> ครับ ครับ
นะครับ แล้วก็โอ้เขาไล่ยุงได้อีกตรงนี้เป็นอาหารได้อีก
ได้ได้ด้วยค่ะ
คุณ
ได้ค่ะ
ใช่
หมอปอทำอาหารเก่งมากตรงนี้นะครับ
<laughs> ค่ะ
<laughs>
เมนูมะกรูดนิดนึงช่วงหน้าฝนอยากจะแนะนำเมนูอะไรให้ท่านผู้
อืม
ค่ะ
ชมตรงนี้
มะกรูดนะคะเราก็จะทำอยู่ในเครื่องแกงนะคะเครื่องแกงต่างๆอ่ะอาจจะอยู่ในเทโพเทโพนี่ขาดไม่ได้เลยก็คือ
ครับ ครับ โอ้โ
อร่อย
มะกรูด
ห
อร่อย
ค่ะ
หิวข้าวเลย
ต้องต้องมีมะกรูดค่ะ
ครับอ๋อแต่แต่อันนี้ก็ทำให้รสชาติดีขึ้นมีกลิ่นหอมเหมือนกัน
ใช่ มีกลิ่นหอม
ครับ แต่ท่านผู้ชมครับ อย่าเอาเอาแกงเทโพที่เหลือไปไว้แล้วมีกลิ่นมะกรูด <laughs> มันจะมีกลิ่นอื่นตามมา
ใช่ค่ะ
ตรงนี้นะครับ เอาเอาเฉพาะมะกรูดอย่างเดียว
ผิวมะกรูดบางๆค่ะ
โอ้อันนี้ก็ถือว่าเป็นความรู้อย่างหนึ่งเอามาครึ่งทางแล้วนะ
ครับ
ค่ะ
อ่ะตัวที่สี่ครับ
อีกผิวหนึ่งนะคะนั่นก็คือผิวส้มค่ะ
ผิวส้ม
ใช่
ส้มเขียวหวาน ส้มเช้งที่เราทานกันนี่แหละครับหรือไง
ใช่ค่ะส้มทั่วไปเลยค่ะส้มเนี่ยค่ะจะมีผิวน้ำมันอยู่ตรงที่เปลือกของลูกส้มเนี่ยค่ะ
ครับ อืม
ทานเสร็จแล้วเราก็อาจจะฝานบางๆเนาะเพราะมันจะมีเยื่อขาวๆอีกอะค่ะ
ครับ
ฝานเอาเฉพาะเปลือกเนี่ยค่ะไปวางไว้ตามจุดต่างๆเหมือนกันคุณสมบัติเขาจะคล้ายคลึงกันกับเอ่อวิธีการของเขาจะคล้ายคลึงกับผิวมะกรูดเลยค่ะก็คือใช้ผิววางจุดต่างๆตามบ้านเราค่ะ
อืมโอ้เอาวางไว้ตามบ้านได้เลย
ใช่
แต่ก็ต้องทำให้มีกลิ่นออกมา
ครับขยี้
ใช่ค่ะ
อ๋อ
ขยี้หน่อยก็ได้คือเปลือกเนี่ยอย่าเพิ่งทิ้งมันก็ยังมีประโยชน์ได้อยู่นะครับเอาไปวางตามจุดต่างๆก็ไล่ยุงได้อีกวิธีหนึ่งดีกว่าเราไปทิ้งนะฮะ
อืมครับ อ๋อ ครับ โอ้โห อันนี้ก็ถือว่าทั้งส้มโอก็ได้เนาะ อันนี้ทุกส้มเลยตรงนี้
ได้
คุณอย่าเอาไปทิ้ง
ครับ
นะครับ คุณปอกเสร็จไว้คุณทำให้บีบให้เขามีน้ำน้ำมันน้ำมันแล้วก็มีกลิ่นออกมา
ใช่ค่ะน้ำมันออกมา
เอาไปวางจุดต่างๆของบ้าน ก็ไล่ยุงได้เช่นกันตรงนี้
ค่ะ
ต้องบอกว่า โอ้โห นี่เราดูฟังดูสมุนไพรไล่ยุงเหมือน โอ้โห เราต้องทำเป็นตำรับอะไรยุ่งยากไม่ใช่เลย
<laughs> ใช่อันนี้เป็นวิธีพื้นบ้านง่ายๆเลย
สิ่งที่อยู่ใกล้ตัวนั้นเลยเนาะ
ครับ
ใช่ค่ะ
ที่ฟังมาสี่ สี่ สี่สี่สี่ชนิดเนี่ย
สี่สี่ชนิดนี้ค่ะ
อยู่ใกล้ตัวเราแค่นั้นเองตรงนี้นะครับ
ค่ะ
ตัวที่ห้าครับ
ค่ะตัวที่ห้ากับตัวที่หกเนี่ยจะขอรวบไว้ด้วยกันเลยค่ะเพราะว่าเป็นสมุนไพรที่ใกล้เคียงกันคุณสมบัติของเขาก็ใกล้เคียงกันนะคะ
ครับ อืม ครับ
มันก็คือตัวของอ่าผลพาแล้วก็ใบสะระแหน่ค่ะ
โหระพาและสาระแหน่ที่เอาไปผัดหอยลายใช่ไหม่โอ้โหหิวอีกละ
ใช ค่ะใช่
<laughs> อันนี้ครับแล้วก็สะระแหน่อีกสะระแหน่เนี่ยผมผมสังเกตดูผมว่าเป็นคนชอบทำพวกพันช์อะไรพวกเนี้ยนะ
<laughs> เมนูต้องมา
เราเอาสะระแหน่โรยนะครับ
อืม
โอ้โหกลิ่น
ค่ะ
ครับ
แล้วก็นี่ต้องบอกว่า
อ๋อ
อร่อยมากนะครับ
ใช่
แล้วได้พอเป็น texture ที่ว่ามันได้กลิ่นโหระพาไปนะแล้วรู้สึกโล่ง
ครับ
พี่ก็จะพูดถึงพันเนาะถ้าเป็นผลถ้าเป็นสาระแหน่ของปอนี่ก็ต้องเอาไปโรยลาบเนาะ
ครับ โอ้โห น้องปอเอาไปโรยลาบก็ได้กลิ่นห่อมทำให้น่าชวนกินอีกนะครับ
ใช ได้กลิ่นหอม ใช่ค่ะนอกจากจะมีกลิ่นหอมแล้วเขาก็ยังมีคุณสมบัติหรือว่าเป็นสรรพคุณนะคะช่วยในเรื่องของท้องอืดท้องเฟ้อ
ครับ อืม
อืม
ไอ้กลิ่นหอมเหล่านั้นนะคะที่เราได้กลิ่นกันเนี่ยกลิ่น
ไม่ใช่ใส่ไปแค่ให้หอม ต้องบอกความวิเศษของอาหาร
ใช่
ครับ
ไทย
ใช่ค่ะ
นะสรรพคุณทั้งหลายนะครับ ท่านผู้ชมอันนี้ผมขอนอกเรื่องนิดนึงเนาะว่าสรรพคุณเนี่ยเพราะที่ฟังดูน้องปอทำอาหารเก่งมากทำได้หลายชนิดเลย
ได้ได้ได้ครับ ครับ
โดยเอาสมุนไพรมาดัดแปลงเป็นอาหารที่ทานเนี่ยนะครับ โดยเฉพาะเนี่ยผมเห็นนะอาหารไทยความวิเศษอาหารไทย
ครับ
ใช้สมุนไพรอย่างที่เราพูดพูดกันเนี่ยเอามาโรยมีความหอมมีความอร่อยอย่างเงี้ยต้องบอกว่ามันไม่ใช่แค่มันอร่อยอย่างเดียวมันมีสรรพคุณอย่างอื่นด้วยอย่างเช่นช่วยระบายท้องมั่ง
ครับ ช่วยย่อย
นะครับเออช่วยย่อย่ช่วยอะไรอย่างเงี้ยคุณกินแก้มเข้าไปโอ้กินลาบเผ็ดๆบางคนนะอย่าง
ใช
ครับ
หมอเบลทานเผ็ดอย่างเงี้ยกินลาบกินลาบเข้าไปเผ็ดๆกินอันนี้เข้าไปพวกนี้สมุนไพรที่ตามเข้าไปมันไปช่วยให้ร่างกายเนี่ย
อืม
ครับ
เราจะได้ไม่ท้องผูกท้องอะไร
ใช่ค่ะ
ช่วยตรงนี้ได้อีกเนี่ยความมหัศจรรย์และที่สำคัญไล่ยุงได้อีกตรงนี้
ค่ะ
ครับ
นะครับต้องทำอย่างไรครับทั้งโหระพาทั้งสะระแหน่ตรงนี้
อืม ค่ะวิธีง่ายๆอันนี้ง่ายที่สุดเลยค่ะนำใบมาขยี้ขยี้นะคะแล้วก็ไปวางตามจุดต่างๆของบ้านเหมือนเดิมเลยค่ะจุดอับมุมอับต่างๆเนี่ยอย่าลืมอย่าลืมเลยค่ะเพราะว่าจุดจุดตรงนั้นน่ะเขาจะไปซ่อนตัวอยู่และที่สำคัญก็อย่าลืมเอาเขามาทิ้งด้วยนะคะเมื่อเขาหมดกลิ่นเนาะไม่งั้นมันก็จะกลายเป็นขยะในบ้านเรา
ครับ อืม ครับ อ๋อก็คือว่าถ้ากลิ่นไม่ได้กลิ่นอะไรแล้วกลิ่นเริ่มเจือจางแล้วเราก็ทิ้งซะ
ใช่ ทิ้ง
เอาอันใหม่มาแทน
ใช่ค่ะ
ก็ดูเอาแล้วกันนะครับว่าหกเจ็ดชนิดตรงเนี้ยท่านหาอะไรได้ง่ายสุดท่านหาอย่างนั้นตรงนี้ถือว่าง่ายสุดหมอเบลมีอะไรจะเสริมไหม
ใช่
ความจริงเนี่ยสมุนไพรที่หมอปอแนะนำไปหกตัวเนี่ยไม่ใช่ว่าไล่แค่ยุงนะครับรวมถึงแมลงรำคาญ
ครับตรงนี้ ครับ ครับ ครับ
อืม
ต่างๆไม่ว่าจะเป็นแมลงสาบมดอันนี้ก็ไล่ได้นะครับพวกนี้
อืม ไล่ได้เช่นกัน
ใช่เขาจะไม่ชอบกลิ่นพวกนี้อยู่แล้วครับ
อ๋อกลิ่นเนี่ยมีประโยชน์กับกับคนแต่ถ้าเป็นสัตว์พวกนี้อย่างที่
ครับ
ตัวเล็กตัวน้อย
อาจารย์เบลได้พูดไปตรงนี้ตัวเล็กตัวน้อยและสร้างความรำคาญให้กับเราเนี้ย
ครับ
เขาก็ไม่ชอบกลิ่นพวกนี้
ถูก
ใช่ค่ะ
นะครับตรงนี้แล้ววันนี้นะครับเราก็ขึ้น ซี จี ให้ทุกท่านได้ชมนะครับเกี่ยวกับเรื่องการสอนทำเกี่ยวกับเรื่องผลิตภัณฑ์ตรงนี้เช่นกันสเปรย์ตะไคร้หอมก็ติดตามชมได้เลยนะครับ
สเปรย์ตะไคร้หอม เราขึ้นเป็นอินโฟกราฟิกครับ
ขึ้นเป็นอินโฟกราฟิกให้ท่านผู้ชมได้ชมไว้เลยนะครับค้างไว้ตรงนี้ให้ท่านผู้ชมได้ชมเลยถ้าถ่ายภาพเก็บไว้ก็ได้
อ่า อ่าแคปไปเลย
ดูย้อนหลังก็ได้ตรง
เจอ
ครับ
นี้นะครับต้องบอกว่าโอ้อันนี้ทั้งหมดเนี่ยคือเราได้ดัดแปลงนะครับเอาองค์ความรู้ต่างๆนะครับที่อยู่ในประเทศไทยอยู่ในบ้านเราเป็นภูมิปัญญาแผนไทยนะครับเอามาใช้ในการป้องกันโรคตรงนี้ได้อีกนะครับ
ครับ เรียกว่าดึงจุดเด่นของบ้านเรามาใช้ประโยชน์
อืม
ใช่ค่ะ
ที่เป็นรูปธรรมครับ
ครับ
อืม
โอ้โหนะครับที่ผ่านมาเนี่ยเราจัดรายการนะเรื่องช่วงมากับหน้าฝนเนี่ยตรงนี้ประชาชนให้ความสำคัญเยอะมากเลย
ค่ะ
ครับ
นะครับก็เป็นที่มานะครับว่า อาหารไปแล้วการดูแลสุขภาพช่วงฤดูฝนไปแล้ว และที่สำคัญโรคที่มากับหน้าฝน การแพทย์แผนไทยเราก็ช่วยได้เช่นกัน
ช่วยได้
เกี่ยวกับตรงนี้นะครับอ่ะครับช่วงสุดท้ายของรายการนะครับ คุณหมอเบลนะครับ อยากจะฝากอะไรนะครับ เกี่ยวกับเรื่องการดูแลสุขภาพในช่วงฤดูฝนนะครับ หรือว่าการป้องกันตัวอย่างไรให้ห่างจากโรคในช่วงนี้ครับ
คือนอกจากสมุนไพรที่เราแนะนำหรือวิธีการทำสเปรย์ตะไคร้หอมง่ายๆตามภูมิปัญญาง่ายๆทางการแพทย์แผนไทยนะครับ เราก็ต้องดูแลบ้านเรือนของเราให้สะอาดเรียบร้อยนะครับ
อืม
ไม่ให้เกิดมุมอับกลิ่นอับอะไรเงี้ยนะฮะแล้วก็กำจัดแหล่งเพาะพันธุ์ยุงลาย
ครับ ครับ
นะครับ แล้วก็เวลานอนเนี่ยก็ต้องแบบกางมุ้งอะไรด้วยร่วมด้วยนะครับก็เพื่อป้องกันอีก
อืมโอ้สำคัญนะตรงนี้
ใช่
ทางหนึ่งเหมือนกันนะครับ
ครับ ก็ถ้ามีจานน้ำที่ว่าขังน้ำขังอะไรต่างๆ ก็ให้คว่ำไปซะตรงนี้นะครับ
ครับ
เราถือว่าต้นเหตุเราแก้ที่ต้นเหตุก่อนตรงนี้นะครับอ่ะคุณหมอปอครับ เชิญครับ
ค่ะ
ช่วงนี้ว่าอยากจะเสนอแนะอะไรเมนูอาหารก็ได้อยากจะแนะนำอะไรเพิ่มนะครับ หรือว่าอยากจะอะไรที่ดูแลสุขภาพในช่วงฤดูฝนนี้ก็เรียนเชิญได้เลยครับ
ค่ะฤดูฝนนี้นะคะโรคที่มาพร้อมกับหน้าฝนนั้นมีเยอะมากทั้งเรื่องของการเป็นหวัดที่เราได้เคยนำเสนอไปแล้ว
ครับ
ยังไงในเรื่องของการดูแลตัวเองในช่วงหน้าฝนอย่าตากฝน
อืม
ครับ
หรือถ้าตากฝนแล้วต้องรีบกลับมาอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าให้เรียบร้อยนะคะแล้วก็เรื่องของการเอ่อดูแลด้วยอาหารอาหารหน้าฝนเนี่ยก็คือต้องเป็นพวกจัดจ้านเนาะพวกต้มยำพวกแกงป่าอย่างเงี้ยค่ะยังไงก็ฝากอาหารไทยไว้เนาะจะได้
อืม ครับ อืม ครับ
เพิ่มภูมิคุ้มกันหรือว่าเขาเรียกว่าอะไรนะเพิ่มภูมิต้านทานเนาะในร่างกายของเรา
ครับ อืม
นะคะให้ต่อสู้กับเชื้อโรคหรือว่าโรคต่างๆที่มาพร้อมกับหน้าฝนแล้วก็อย่าลืมสวมแมส
ครับ
อยู่ห่างกันไว้นะคะ
ต้องบอกว่าทานอาหาร
ครับ
ให้เป็นยาแต่อย่าทานยาให้เป็น
ค่ะ
ให้เป็นอาหาร
อาหารนะครับ
ใช่ค่ะ
อันนี้คือว่ากรมการแพทย์แผนไทยเราจะแนะนำอย่างนี้ให้กับประชาชนทุกคนได้นำไปปฏิบัติกันนะครับ
ครับ
ในช่วงสุดท้ายของรายการแล้วนะครับ วันนี้นะครับต้องขอขอบคุณนะครับ อาจารย์หมอเบล และก็อาจารย์หมอปอนะครับ วันนี้ที่ได้มาให้สาระความรู้นะครับ เกี่ยวกับเรื่องการสมุนไพรไล่ยุงในช่วงฤดูฝนนะครับหวังว่าโอกาสหน้าเราจะเรียนเชิญทั้งสองท่านนะครับ มาให้ความรู้กันต่อไปนะครับ
ค่ะ
ยินดีครับ
สำหรับวันนี้นะครับ ผมปณิธานธรรมจำรัดนะครับ ต้องขอลาท่านผู้ชมไว้ณโอกาสนี้นะครับ อาทิตย์หน้านะครับ กลับมาพบกับสาระดีๆกับแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกนะครับ วันนี้นะครับรายการ Seed Channel ต้องขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับ กลับมาพบกันในวันอังคารหน้าเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาครับ สวัสดีครับ
D. Distancing.
M. Mask wearing.
H. Hand washing.
ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการหยุดยั้งการระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ด้วยกันนะคะ